เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม กีฬาล้ำนำประชาธิปไตย เด็กไทยเจริญ โรงเรียนบ้านบ่อแก้ว ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 232 หมู่ 8 ตำบลพานทอง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 286 คน บริหารงานโดยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน โรงเรียนบ้านบ่อแก้วได้พัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยนำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 มาขับเคลื่อนการดำเนินงานดังนี้ นโยบายที่ 1 ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพการบริหารและการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จุดเน้นที่ 1 ส่งเสริมการพัฒนางานวิชาการ งานงบประมาณ งานบริหารบุคคล และงานบริหารงานทั่วไป สู่ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็ง โรงเรียนมีการศึกษาสภาพแวดล้อมภายในและภายนอก สู่การกำหนดปัญหาและความต้องการในการพัฒนาสถานศึกษา กำหนดมาตรฐานการศึกษา เป้าหมาย และเกณฑ์การประเมินตามสภาพของสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี มีแผนงาน โครงการ กิจกรรม และดำเนินงานตามแผน โดยมีการนิเทศการดำเนินงานและสรุปผลการดำเนินงาน จุดเน้นที่ 2 ส่งเสริมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตตามแนวทางโรงเรียนสุจริต โรงเรียนมีกิจกรรมที่ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง รวมทั้งปลูกจิตสำนึกให้มีทักษะ กระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์ อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม และป้องกันการทุจริตดังนี้ กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านการทุจริตในสถานศึกษา กิจกรรมรณรงค์เลือกตั้งอย่างสุจริต กิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน จุดเน้นที่ 3 ส่งเสริมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศในโรงเรียน มีการดำเนินงานผ่านกิจกรรมตามโครงการโรงเรียนสีขาว เช่น กิจกรรมเรื่องควรทราบของวัยรุ่น มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำมาตรการเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการล่วงละเมิดและคุกคามทางเพศในโรงเรียน จุดเน้นที่ 4 การส่งเสริมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน ตามแนวทางสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนดำเนินกิจกรรมตามแนวทางโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เช่น กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมความรู้ยาเสพติดใกล้ตัวจากครูแด กิจกรรมโรงเรียนสีขาว มีการคัดกรองนักเรียนจากกิจกรรมระบบดูแลนักเรียน และให้ความร่วมมือ โดยได้ทำ MOU กับหน่วยงานต่างๆ เพื่อสร้างเครือข่าย มีกิจกรรมคลินิกเสมารักษ์ จุดเน้นที่ 5 ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนได้ศึกษาความต้องการของท้องถิ่นในการกำหนดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยมีแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น มาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการเรียนรู้แบบโครงงานในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ นโยบายที่ 2 เพิ่มและยกระดับคุณภาพนักเรียนทุกระดับ จุดเน้นที่ 6 เพิ่มและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนทุกระดับชั้น โรงเรียนได้กำหนดให้มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมติวเข้มเพื่อเตรียมสอบ NNET O-NET มีแผนการนิเทศภายในและปฏิทินวิชาการ ครูผู้สอนต้องศึกษา Test Blueprint มีการเตรียมการจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล จัดหาสื่อ วัสดุ อุปกรณ์และเทคโนโลยี เพื่อให้บรรลุเป้าหมายขั้นต่ำ หรือเป้าหมายท้าทายของโรงเรียน จุดเน้นที่ 7 เพิ่มศักยภาพและทักษะวิชาการ มีโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ มีสรุปผลการแข่งขันทักษะวิชาการระดับต่างๆ เช่น ระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่ ระดับภาค และระดับประเทศ มีข้อมูลสารสนเทศและทักษะวิชาการของนักเรียนทุกคน จุดเน้นที่ 8 เพิ่มศักยภาพและทักษะอาชีพ โรงเรียนมีโครงการ 1 นักเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ เพื่อเพิ่มศักยภาพด้านอาชีพแก่นักเรียน มีผลการคัดกรองอาชีพที่นักเรียนสนใจ และมีกิจกรรมเกี่ยวกับการฝึกอาชีพ เช่น กิจกรรมปลูกผักสวนครัว กิจกรรมเพาะเห็ดฟาง และเห็ดนางฟ้า กิจกรรมเลี้ยงปลาในวงบ่อ กิจกรรมทำน้ำหมักชีวภาพ กิจกรรมปลูกผักไฮโดรโปนิก กิจกรรมธนาคารขยะ และกิจกรรมโรงเรียนธนาคาร จุดเน้นที่ 9 เพิ่มศักยภาพและทักษะชีวิตด้วยกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และยุวกาชาด โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนมีความรู้ความชำนาญ และมีวุฒิทางลูกเสือ โดยการให้ครูเข้าอบรมทุกคน ทำให้ครูมีความรู้ในการจัดทำแผน และดำเนินกิจกรรมทางลูกเสือให้แก่นักเรียนได้ มีการจัดกิจกรรมเปิดกองลูกเสือทุกเช้าวันพุธ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์และจิตสาธารณะ กิจกรรมเดินทางไกลและเข้าค่ายลูกเสือ จุดเน้นที่ 10 พัฒนาความเป็นคนดีของครอบครัวและสังคม ด้วยกิจกรรมบูรณาการที่หลากหลาย โรงเรียนมีกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน โครงการเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา โครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมวันพระเข้าวัด มีการตั้งชมรมจิตอาสาในโรงเรียน นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในชุมชน โรงเรียนบ้านบ่อแก้ว พร้อมจะเป็นฟันเฟืองที่จะขับเคลื่อนนโยบายการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาให้แก่เด็กๆ ซึ่งเป็นอนาคตของชาติสืบต่อไป ขอขอบพระคุณ